คำพูดเปลี่ยนชีวิตของ Elon musk วันนี้จะหยิบยกบางคำพูดของ Elon musk นะครับ ซึ่งเป็นแง่คิดที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งอาจจะทำให้คุณมีแรงบันดาลใจหลังจากฟังคลิปนี้จบนะครับ Elon musk บอกว่าหนึ่งในข้อผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดที่คนทั่วไปทำและเขาก็เคยทำผิดเช่นกันก็คือ การจินตนาการว่าเราต้องการบางสิ่งให้เป็นจริง เราต้องการให้สิ่งนั้นเป็นจริง แต่ว่าเราลืมเรื่องจริงไปเลยว่าเราจะต้องทำมันยังไง หลายครั้งเนี่ยเราทุกคนใช่ไหมครับ ติดในเรื่องของการจินตนาการ ฉันอยากร่ำรวย ฉันอยากสำเร็จ ฉันอยากได้อย่างนู้นอย่างนี้ แต่ว่าเราลืมไปเลยว่าความเป็นจริงเราต้องทำอะไรบ้าง นั่นคือสิ่งที่คนส่วนมากละเลย คิดแต่ไม่ลงมือทำ คิดแต่ไม่อยู่กับโลกความเป็นจริง เขาบอกว่าหลายครั้งเนี่ยที่พวกเราส่วนใหญ่ละเลยความจริงที่แท้จริง เพราะสิ่งที่เราต้องการให้มันเป็นจริงก็คือจินตนาการ เราลืมมันไปเลย เพราะว่าเราคิดว่าจินตนาการสำคัญกว่าความเป็นจริง ทั้งที่จริงแล้วมันเป็นของคู่กันระหว่างจินตนาการและความเป็นจริง เช่นเดียวกับที่เขายกตัวอย่างนะครับว่าความล้มเหลวของ SpaceX เนี่ยมันเปิดตัว 3 ครั้งในการที่จะส่งกระสวยไปอวกาศครับ แต่สุดท้ายก็ล้มเหลวครับ เขาบอกว่าเขาแทบจะไม่สามารถขุดชิ้นส่วนและเงินเข้าด้วยกันได้มากพอ ที่จะทำการเปิดตัวครั้งที่ 4 และแน่นอนความล้มเหลวก็คือความล้มเหลว หลายครั้งและตลอดทาง Elon musk เนี่ยพยายามอย่างหนักเพื่อให้ได้ความเชี่ยวชาญที่ใช่ มากที่สุดแม้จะเจอความล้มเหลว และแน่นอนครับ เขาพยายามอย่างหนักที่จะหาหัวหน้าวิศวกรที่ยอดเยี่ยมสำหรับจรวดโดยเฉพาะ แต่ก็เป็นหัวหน้าวิศวกรที่ดีเช่นเดียวกัน หลังจากความล้มเหลวนั้น Elon musk นะครับได้ตั้งคำถามใหม่ว่า ถ้าเราได้พบคนที่ดีกว่า อาจจะมีคนที่ล้มเหลวน้อยกว่า 3 คน 4 คนที่อยู่ในธุรกิจจรวดเป็นเวลาหลายสิบปี นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราสามารถหาคนเก่ง มาสามารถดูแลจรวดได้ ผลิตจรวดได้ และให้ไปอวกาศสำเร็จตามที่ต้องการได้ ก็อาจจะย่นระยะเวลาจาก 10 ปี เป็นเพียงแค่ไม่กี่ปี และตอนที่เราล้มเหลวนี่แหละไม่ต้องไปสนใจคำวิพากษ์วิจารณ์จากใคร ที่บอกว่าเราไม่สามารถทำได้หรอก สิ่งนี้มันดูไร้สาระ แน่นอนคำตอบเหล่านั้นที่พวกเขาสาดมาใส่เราเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่าสุดท้ายพวกเขาก็เป็นแค่คนอื่น และแน่นอนเขาคิดว่าถ้าเกิดว่าคนอื่นทำงาน 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แต่ถ้าเกิดว่าเขาทำงาน 100 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โอกาสในชีวิตหรือโอกาสการประสบความสำเร็จใครจะมากกว่ากัน เขาจึงไม่สนคำดูถูก แต่ให้เวลากับการเติบโตกับตัวเอง ถ้าคุณสามารถให้เวลากับการเติบโตของตัวเองได้มากกว่าคนอื่น ถึงแม้ว่าคนอื่นเนี่ยจะทำแบบเดียวกันกับคุณเรื่องเดียวกันกับคุณ แต่สุดท้ายเนี่ยไอระยะเวลาที่สำเร็จเนี่ยมันต่างกัน คุณอาจจะสำเร็จภายใน 3 เดือนในขณะที่คนอื่นอาจจะใช้เวลา 1 ปีกว่าจะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นจงให้เวลากับการเติบโต และทุ่มเทกับงานที่คุณทำอยู่ในตอนนี้ ในตอนที่Elon Musk นะครับทำ SpaceX เนี่ยในตอนทดลองที่จะไปอวกาศเนี่ยก็สูญเสียเงินไปมากมายนะครับเพราะว่าการที่จะเอาจรวดเนี่ยบินไปอวกาศมันก็ต้องใช้เงินเยอะมากใช่ไหมครับและคราวนี้เขาบอกว่าจนถึงจุดหนึ่งที่เขาคิดว่าเขาแทบจะไม่เหลือเงินแล้วเขาคิดอย่างนี้ครับ เขาได้แบ่งระหว่างเงินกับความปรารถนาที่แท้จริงของเขา เขาบอกว่าเหตุผลก็คือเมื่อคุณตื่นนอนตอนเช้าแล้วคุณอยากมีชีวิตต่อทำไมคุณถึงอยากมีชีวิตอยู่ล่ะอะไรคือประเด็นให้ตอบคำถามนี้ให้ได้ คำถามต่อมาคือแล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้คุณชอบและไม่ชอบในบางสิ่งเมื่อคุณตื่นมาแล้วอะไรล่ะที่จะเป็นอนาคตที่คุณอยากได้ แล้วถ้าเราไม่ได้อนาคตนั้นล่ะเราจะเป็นยังไงเราจะค้นพบว่ามันน่าหดหู่ใจมากหรือเปล่าถ้านั่นไม่ใช่อนาคตที่เราจะต้องมีเรื่องแย่ๆมากมายบนโลกใบนี้มันก็จะเลวร้ายทั้งหมด Elon Musk บอกว่าเขาคิดว่าเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวในตอนที่เขาตื่นเช้าขึ้นมาและเป็นส่วนหนึ่งให้กับมนุษยชาตินั่นเป็นเหตุผลที่ SpaceX และ Elon Musk ทำสิ่งนี้ นั่นก็คือการไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ในชีวิตนี้ต่อให้เราต้องเจอปัญหาอะไรเข้ามาจงดีใจไว้ก่อนที่เรายังมีชีวิตอยู่เพราะว่าเราสามารถคาดหวังว่าวันข้างหน้าเราอาจจะตื่นเต้นกับผลลัพธ์ของเราอย่างไม่น่าเชื่อจงรู้สึกแบบนี้ให้มากที่สุดเพราะทุกครั้งเราไม่สามารถห้ามได้ว่าจะไม่มีปัญหาแต่เมื่อปัญหามาจงบอกตัวเองว่าฉันยังมีลมหายใจอยู่ เพราะฉะนั้นจงตื่นเต้นกับลมหายใจของคุณ แล้วให้โอกาสตัวเองได้เริ่มใหม่อีกครั้งทุกครั้งที่คุณตื่นเช้ามาคุณจะเริ่มใหม่อีกครั้งและแน่นอนนั่นคือความหมายของการมีชีวิตอยู่ โอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ